ไปกับเขา ใบไม้บัง แม่เอาช่วงกระเป๋าด้วย
กระเป๋าถูกไปไม่ต้องถ่าย
ไม่เป็นไรหรอก นั่นหอมละ ว้าเอากำไรอีก ตามมาได้
เห็นใส่กางเกง
คุณน่ะ ใครสวย
บ้าแล้วเป็นทรงแบบนี้
ไปตรงนี้
เอาเถอะ
หัว
ตายครับขนาด เห็นใครเจ้าวิชาเหรียญทองมาแล้ว
ไม่แพ้
อะไรทำอะไรเรื่องนี้
ขอแบงค์ย่อยสัก100 200ดิ
ติดกระเป๋าไปคุยได้ช้อปปิ้งป่ะคุณ
นี่
ก้อนแรก
ที่มันไม่มีแบงค์หรอ
ก็เดี๋ยวแบงค์
แบงค์เหมือนกันแบงค์ย่อย สดเลย ไปเถอะ ไม่มีช้อปปิ้งอะไรอีก